วิมณฑาการทนารักษ์นะคะ วันนี้จะมาสอนวิชาการเขียนโปรแกรมโดยใช้เครื่องมือกราฟิกโหมด รหัส 2204-2107 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะสำหรับวันนี้เราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ GUI และความหมายของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ก่อนว่าวัตถุประสงค์วิชานี้หน่วยนี้ เราจะเรียนรู้เพื่ออะไรนะคะ อันแรกค่ะคือรู้จักความหมายของ Graphic User Interface ค่ะ หรือย่อๆว่า GUI 2 ค่ะ รู้จักโปรแกรมคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์โปรแกรมค่ะ เอามาเรียนรู้กันเลยนะคะสำหรับ GUI GUI ย่อมาจากคำว่า Graphical User Interface อ่านว่า GUI หรือ GUI นะคะ คือการติดต่อกับผู้ใช้โดยใช้ภาพสัญลักษณ์เป็นการออกแบบส่วนของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ให้มีการโต้ตอบกับผู้ใช้ โดยการใช้ไอคอน รูปภาพ และสัญลักษณ์อื่น ๆ เพื่อแทนลักษณะต่างๆของโปรแกรม แทนที่ผู้ใช้จะพิมพ์คำสั่งต่างๆในการทำงาน ช่วยทำให้ผู้ใช้งานสามารถทำงานได้ง่าย และรวดเร็วขึ้น ไม่จำเป็นต้องจดจำคำสั่งต่างๆของโปรแกรมมากนัก ถือเป็นวิธีการให้ความสะดวกแก่ผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ให้ติดต่อสื่อสารกับระบบโดยผ่านทางภาพ ไปค่ะ ความหมายของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์หมายถึงคำสั่งหรือชุดคำสั่งที่เขียนขึ้นมา เพื่อสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการ เราจะให้คอมพิวเตอร์ทำอะไรก็ได้นะคะ โดยการเขียนคำสั่งมันขึ้นมานะคะ ในการเขียนคำสั่งนั้นต้องเป็นขั้นตอนและแต่ละขั้นตอนต้องทำอย่างละเอียดครบถ้วน ซึ่งจะเกิดเป็นงานชิ้นหนึ่งขึ้นมา มีชื่อเรียกว่าโปรแกรมนะคะ ซอฟต์แวร์จะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆ 2 ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ อันแรกคือซอฟต์แวร์ระบบ System Software อันที่ 2 ค่ะ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ Application Software ภาษา programming ค่ะ Programming Language ภาษา programming หมายถึงภาษาใดๆ ที่ถูกออกแบบโครงสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในการเขียนคำสั่งหรือชุดคำสั่ง ส่วนใหญ่นะคะ เป็นภาษาอังกฤษมนุษย์เข้าใจค่ะ ประกอบด้วยโครงสร้างของภาษา structure รูปแบบไวยากรณ์นะคะ และคำศัพท์ต่างๆ เพื่อสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการ ในการเขียนโปรแกรมจะต้องมีการเตรียมงานเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ เราเรียกขั้นตอนว่าขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรม ในขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมแบ่งออกเป็นลำดับดังนี้ อันดับแรกค่ะ การวิเคราะห์ปัญหา การวิเคราะห์ปัญหานะคะ การวิเคราะห์ปัญหาประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ 1. กำหนดวัตถุประสงค์ของงานเพื่อพิจารณาว่าโปรแกรมต้องทำการประมวลผลอะไรบ้าง 2. พิจารณาข้อมูลนำเข้า เพื่อให้ทราบว่าจะต้องนำข้อมูลอะไรเข้าคอมพิวเตอร์ ข้อมูลมีคุณสมบัติเป็นอย่างไร ตลอดจนถึงลักษณะและรูปแบบของข้อมูลที่จำเป็น 3. พิจารณาการประมวลผล ให้ทราบว่าโปรแกรมมีขั้นตอนการประมวลผลอย่างไร มีเงื่อนไขในการประมวลผลอะไรบ้าง 4. พิจารณาข้อสนเทศนำออก เพื่อให้ทราบว่ามีข้อสนเทศอะไรที่จะแสดง รูปแบบและสื่อที่จะใช้ในการแสดงผล 2. ค่ะ การออกแบบโปรแกรม ในการออกแบบโปรแกรมนั้น ต้องออกแบบตามขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะคะ ขั้นตอนที่ใช้เป็นแนวทางในการลงรหัสโปรแกรมค่ะ รหัสมี2อย่างนะคะ คือรหัส pseudocode กับรหัสภาษาคอมพิวเตอร์คงจำได้กันอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้ ในการเขียนในการออกแบบขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนั้น อาจใช้เครื่องมือต่างๆ ช่วยในการออกแบบ อาทิเช่นคำสั่ง pseudocode ที่บอกไปแล้วนะคะ หรือผังงาน flowchart นะคะ การออกแบบโปรแกรมนั้นไม่ต้องพะวงกับรูปแบบคำสั่งภาษาคอมพิวเตอร์ แต่ให้มุ่งความสนใจไปที่ลำดับขั้นตอนในการประมวลผลของโปรแกรมเท่านั้น 3. ค่ะ การเขียนโปรแกรมด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรมด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ เป็นการเขียนโปรแกรมในการนำเอาผลลัพธ์ของการออกแบบโปรแกรมมาเปลี่ยนเป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาใดภาษาหนึ่ง แล้วแต่ผู้เขียนโปรแกรมนะคะ ต้องการใช้ภาษาอะไรในการเขียน ผู้เขียนโปรแกรมจะต้องให้ความสนใจต่อรูปแบบคำสั่งและกฎเกณฑ์ของภาษาที่ใช้ เพื่อให้การประมวลผลเป็นไปตามผลลัพธ์ที่ได้ออกแบบไว้นะคะ นอกจากนั้นผู้เขียนโปรแกรมควรแทรกคำอธิบายการทำงานต่างๆ ลงในโปรแกรม เพื่อให้โปรแกรมนั้นมีความกระจ่างชัดและง่ายต่อการตรวจสอบ และโปรแกรมนี้ยังใช้เป็นส่วนหนึ่งของเอกสารประกอบ ไปค่ะข้อ 4 ค่ะการทดสอบและแก้ไขโปรแกรม การทดสอบโปรแกรมเป็นการนำโปรแกรมที่ลงรหัสแล้วเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อตรวจสอบรูปแบบกฎเกณฑ์ของภาษาและผลการทำงานของโปรแกรมนั้น ถ้าพบว่ายังไม่ถูกก็แก้ไขให้ถูกต้องต่อไปขั้นตอนการทดสอบและแก้ไขโปรแกรมเป็นขั้นตอนที่จำเป็นนะคะในการเขียนโปรแกรม เมื่อมีการทดสอบและแก้ไขโปรแกรมแล้วไปขั้นที่ 5 ค่ะการทำเอกสารประกอบโปรแกรมค่ะ ในการทำเอกสารประกอบโปรแกรมนั้น เอกสารประกอบโปรแกรมเป็นงานที่สำคัญของการพัฒนาโปรแกรม เอกสารประกอบโปรแกรมช่วยให้ผู้ใช้โปรแกรมเข้าใจวัตถุประสงค์ข้อมูลที่ต้องใช้กับโปรแกรมตลอดจนผลลัพธ์ที่จะได้จากโปรแกรมนะคะการทำโปรแกรมทุกโปรแกรมจึงควรต้อง ทำเอกสารกำกับด้วยเพื่อใช้สำหรับการอ้างอิงเมื่อจะใช้งานโปรแกรมและเมื่อต้องการแก้ไขปรับปรุงโปรแกรม และตัวเอกสารประกอบด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะขั้นตอนที่ 6 การบำรุงรักษาโปรแกรม การบำรุงรักษาโปรแกรม เมื่อโปรแกรมผ่านการตรวจสอบตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว และถูกนำมาให้ผู้ใช้ได้ใช้งานในช่วงแรกผู้ใช้อาจจะยังไม่คุ้นเคยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ ดังนั้นจะต้องมีผู้คอยควบคุมดูแลและคอยตรวจสอบการทำงานการบำรุงรักษาโปรแกรม นะคะจึงเป็นขั้นตอนที่ผู้เขียนโปรแกรมต้องคอยเฝ้าดูและหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมในระหว่างที่ผู้ใช้งานโปรแกรม และปรับปรุงโปรแกรมเมื่อเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น หรือในการใช้งานโปรแกรมไปนานๆผู้ใช้อาจต้องการเปลี่ยนแปลงการทำงานของระบบเดิมเพื่อให้เหมาะสมกับเหตุการณ์ นักเขียนโปรแกรมก็จะต้องคอยปรับปรุงแก้ไขโปรแกรมตามความต้องการของผู้ใช้ที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง ลักษณะของโปรแกรมที่ดีค่ะ โปรแกรมที่ดีควรมีลักษณะพื้นฐานดังนี้ 1. ให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องตามความต้องการ 2. ตรวจสอบความถูกต้องของรูปแบบของข้อมูลได้ 3. รูปแบบของโปรแกรมสามารถทำความเข้าใจได้ง่าย โดยโปรแกรมที่เขียนขึ้นควรมีรูปแบบการประมวลผล 4. อย่างเป็นระบบ และมีคำอธิบายช่วยให้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้น 5. เอื้ออำนวยต่อการปรับปรุงแก้ไขที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และต้องมีเอกสารประกอบโปรแกรมพัฒนาขึ้น ลักษณะโปรแกรมที่ดีค่ะ ในลักษณะของโปรแกรมที่ดี ดูรูปแบบต่อไปนี้นะคะ ตามขั้นตอนโครงสร้างค่ะ อันดับแรกข้อ 1 ความถูกต้องแม่นยำค่ะ Accuracy 2. ทันต่อเวลา Timeline 3. มีความสมบูรณ์ครบถ้วนค่ะ Complete 4. มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ Relevancy 5. สามารถพิสูจน์ได้ Verifiable ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบหน่วยที่ 1 เท่านี้นะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จากห้องเรียนคลาสรูมได้นะคะ โดยเราสามารถเข้าไปแล้วยังมีเนื้อหารายวิชา นะคะ แล้วก็เนื้อหาความรู้หน่วยอื่นๆอีกด้วย พร้อมทั้งมีแบบทดสอบค่ะ ตัวแบบทดสอบนี่คือสำคัญมากนะคะ หน่วยนี้เมื่อจบแล้วเราก็ต้องไปเข้าไปทำในแบบทดสอบด้วยค่ะ หรือ จะสแกน QR code จากหน้านี้ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการอธิบายหน่วยที่ 1 เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ